ขณะที่ศูนย์รักษาความสงบก็แถลงเรียกคืน 5 พื้นที่ชุมนุมนะคะ โดยวอนให้ผู้ชุมนุมกลับบ้านหรือว่าย้ายไปที่สวนลุมพินี โดยยืนยันค่ะว่าสัปดาห์หน้าจะดำเนินการแต่ไม่ใช้ความรุนแรงค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผู้อำนวยการสรส.แถลงกรณีขอคืนพื้นที่ประตู 5 ของทำเนียบรัฐบาล ตรงข้ามกระทรวงศึกษาธิการโดยระบุค่ะว่าได้พบอาวุธมีดหัวน็อตยาเสพติดโดยเฉพาะใบกระท่อมและมีผู้ต้องหาตามหมายจับหลบหนีขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทั้งนี้นะคะยืนยันว่าไม่ได้ใช้ความรุนแรงและใช้วิธีการที่เหมาะสมที่สุดโดยจากนี้ต่อไปจะเป็นสะพานอรไทยแยกมิสกวันจะไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองซึ่งที่ผ่านมาเป็นการซ่องสุมและกีดขวางการจราจรดังนั้นสรส.จะดำเนินการยึดคืนภายในสัปดาห์นี้และก็ขอให้ถอนตัวออกไปเพราะไม่ใช่ที่จะเป็นที่พักอาศัยหรือประท้วงนอกจากนี้จากการเจรจาขอคืนพื้นที่จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 11 ช่อง 9 เพราะอยากให้พี่น้องได้เห็นว่ารัฐบาลอดทนอดกลั้นมาระยะเวลาหนึ่งแล้วและประชาชนก็ได้เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการโดยยืนยันค่ะว่าในสัปดาห์หน้าสถานที่บริเวณทำเนียบจะไม่มีผู้ชุมนุมเวทีแจ้งวัฒนะที่ได้ก่อความเดือดร้อนแก่สุจริตชนที่หาเช้ากินค่ำและกีดขวางการทำงานของราชการโดยเฉพาะกรมการกงสุลจึงขอให้พระพุทธอิสระออกไปจากพื้นที่ไม่เช่นนั้นตำรวจจะดำเนินการตามกฎหมายของบ้านเมืองส่วนที่ถนนราชดำเนินทั้งหมดจากสะพานมัฆวานรังสรรค์จนถึงผ่านฟ้าลีลาศต้องปราศจากการชุมนุมและการกางเต็นท์โดยเด็ดขาดเพราะเป็นเส้นทางเสด็จช่วงงานกาชาดจึงเสนอให้มีการย้ายที่ชุมนุมไปอยู่ที่สวนลุมพินี ขณะที่การชุมนุมที่กระทรวงมหาดไทยและที่กระทรวงพลังงานจะยึดไม่ได้จึงขอให้ถอนตัวไปรวมตัวกับนายสุเทพเทือกสุบรรณที่บริเวณสี่แยกปทุมวันหรือสวนลุมพินีพร้อมกับย้ำอีกครั้งนะคะว่าการปฏิบัติการครั้งนี้จะเริ่มสัปดาห์หน้าเพื่อขอใช้พื้นที่ของคนไทยทั้งประเทศให้ได้มีสิทธิ์ใช้เส้นทางการจราจรและรัฐบาลสามารถทำงานได้ในทำเนียบรัฐบาลและหากมีเสียงดังขึ้นจากผู้ชุมนุมก็จะขอใช้มาตรา 62 กับมาตรา 68 โดยมอบให้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าไปดูแลซึ่งเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นในการดำเนินการตามกฎหมายตามหลักสากลไม่ใช้ความรุนแรงค่ะ